เวลาเราทำความสะอาดเราก็ เอาแปรงอะ เซาะเข้าไปในร่องนะครับร่องตูดชาร์จอันนี้คือตูดชาร์จนะ
อืม
ก็คอยขัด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 ครับ
ครับ
แต่ว่าเราบ่จุ่มเอาจนเปียกเด้ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะเลอะเข้าไปทางใน ครับเลอะเข้าไปทางในมันอาจจะไปกัดกร่อนวงจรอย่างพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
บางคน คอมเมนต์มาถามหลายๆว่าเอาอย่างอื่นได้ไหมน้ำยาล้างเล็บได้ไหม ได้แต่ว่านิดเดียวพอ เอาบางคนว่ามีแอลกอฮอล์เจลล้างมือได้บ่ บ่แนะนำครับเพราะว่ามันเหนียว
อืม
มันสิสร้างฝุ่นหลายกว่าเก่า แนะนำให้เอาแปรงเบาๆหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่อยๆแหลมๆค่อยๆแคะออกถ้ามีฝุ่นมีหยังแต่ว่าแปรงเนี่ยมันขนมันอ่อน มันจะซอยเข้าไปปัดทำความสะอาดได้ดีที่สุด โอ้บางเทื่อมันเกิดจากตูดชาร์จเสีย ครับ
สูตรของเรานี่แม่นบ่ครับ
มันเริ่มเสีย
แม่นมันเริ่มเสีย
อ๋อ
หรือ
เพราะว่าของเอื่อย
สูตรเรามันเริ่มเสีย
ก็เสียแนวนั้น
ตูดชาร์จข้างในมันจะเป็นแผงน้อยๆเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
อืม
ของเอื่อยอยู่ระยองก็เสียแนวนี่แหละ
ครับ
มันเป็นเฉพาะรุ่นไหมรุ่นของเรา
โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องของอ้ายเซียงนะครับอ้ายเซียง Channel อ้ายเซียงมี item มาให้ลองใหม่คือไมค์ DJI
ครับ ครับผม
ใส่แล้วรอต่อ
แม่น
แต่ว่าแนวเฮ็ดให้รอเก่าคือไฟแฟลชเป็นน้ำส่องหน้าบ่แม่นข่อยอยู่ตรงเวทีหมอลำไม่เดียวนี่
<laughs>
นี่ครับผมเพิ่นมี
อานี่
แนวมาให้ผมลองหัว fast charge เพิ่นบอกว่าชาร์จกับโทรศัพท์เพิ่นเองนี่
ครับ
บ่เข้าว่าซั่น
มันบ่เข้า
บ่เข้าปุ๊บนี่ก็เลยเดี๋ยวเฮามาลองก่อนเนาะว่าเป็นหยังคือบ่เข้าอ่ะ
ครับ ลองเบิ่งลองโทรศัพท์ผมก่อนบัดนี้ว่ามันเข้าบ่
ครับผม
อันนี้นะครับ ไม่เข้านะครับผม
ห่วยคืออยู่ซื่อๆอยู่ล่ะอ้ายเซียง
เป็นนำหยังครับอ้ายนี่
คิดว่าเป็นนำตูดโทรศัพท์ครับผม
อืม
อาจจะสกปรกก็เป็นไปได้ ตูดข้างใน เดี๋ยวส่องเบิ่ง ต้องลองทำความสะอาดเบิ่งก่อน
ครับ
เอาแปรงเปล่าๆเลยรอบนี้
ครับ
สิบ่ทันใส่น้ำยาวิเศษหยังเข้าไป ขออนุญาตแกะเคส อิหยังนี่ Samsung หยังนี่
A53 ครับ
โอ้ A53 ตัวที่ใส่ไทย 60 เฟรมอยู่บ่
รุ่นเก่าอยู่ครับ แม่นๆครับ
โอ้ยบ่มาบ่เก่าเด้อของเราเก่ากว่าอีกนี่ๆเก่าแห้งนี่
อืม
จักปีเลย
น่าจะ5 หรือ 7นี่แหละ5 6 7
5 หรือ 7นี่แหละว่าซั่น
โอ้โทรศัพท์ตัวได้เงินหลายตัวนี้ จะหาเงินหลายตัวนี้
<laughs> เอาใหม่เบิ่งล่ะ
เอามาให้เบิ่ง
อย่าสิว่า
ถ้าบ่ได้แสดงว่าเป็นนำโทรศัพท์
อย่าสิว่าเด้อเว้ย โอ้ เดี๋ยวลองสลับ เอ้า
อ้าวโอเคครับ
ห่วยคือมาแล้วอ้ายเซียง
แสดงว่า
อุตส่าห์ซื้ออันนี้ไม่บ่
แสดงว่าเป็นนำแปรงสีฟันอ้าย เดี๋ยวเราค่อยอธิบายว่าเราใส่อิหยังแหน่เนาะครับ
เออ
ว่าเราใส่อิหยังแหน่
ว่าใส่อิหยังลงไปในแปรงสีฟันแม่นบ่
เออ แม่น
ใส่พวกน้ำยาพวกนี้ครับแอลกอฮอล์
อา
70% ก็ได้
ครับ
เราก็แค่จุ่มๆให้มันติดปลายแปรงครับนิดนึง
ครับ
เวลาเราทำความสะอาดเราก็ เอาแปรงอะ เซาะเข้าไปในร่องนะครับร่องตูดชาร์จอันนี้คือตูดชาร์จนะ
อืม
เราคอยขัดๆขัดๆขัดๆครับ
ครับ
แต่ว่าเราบ่จุ่มเอาจนเปียกเด้ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะเลอะเข้าไปทางใน ครับเลอะเข้าไปทางในมันอาจจะไปกัดกร่อนวงจรอย่างพวกนี้นะครับ
อืม ครับมันเป็นแนวนี้
โอ้
ได้รูตัวนี้
แต่ว่าเราชาร์จเข้าแล้วว่าง่ายๆตอนนี้
เขาอาจจะเอาไปอบ
อืม
ตอนนั้นเขาอบอันด้วยรถกระบะ
ด้วยรถกระบะตอนนั้น
ใส่ได้เลย
แบบใดครับรถกระบะแนวใด อบในรถไว้ในรถแม่นบ่ครับ
อบไว้ในเครื่องยนต์รถเลย
อ๋อ
โอ้บางเทื่อมันเกิดจากตูดชาร์จเสีย ครับ
สูตรของเรานี่แม่นบ่ครับ
มันเริ่มเสียแม่
แม่นมันเริ่มเสีย
อ๋อ
หรือตู
เพราะว่าของเอื่อยของเอื่อยก็เสียแนวนั้น
สูตรของเรามันเริ่มเสีย
ดชาร์จข้างในมันจะเป็นแผงน้อยๆเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
อืม
ของเอื่อยอยู่ระยองก็เสียแนวนี้แหละ
ครับ
มันเป็นเฉพาะรุ่นไหมรุ่นของเราแม่น
ครับ อ๋อคันชาร์จตัวนี้ปกติดีครับบ่เป็นหยังลองเบิ่งก็ได้
โอ้
นี่好 ชาร์จสายปกติแต่ว่ามันใช้เวลาโดนนะ ตัวนี้ซุ่มแล้วเปียกเลย
อืม
เปียกเลย อ๋อ
นี่ครับตูดชาร์จข้างใน
อืม
ตัวนี้เป็นรุ่น A52 ไอ้นอมเนาะ
แมน A52
นี่ A52 ตูดชาร์จมีซ้ำนี่ก็เป็นสายแพร่ต่อไปหลังบอร์ดครับ
อื ม อืม
อ๋อนี่มันเตือนเลย
มีซ้ำนี่
ตกลง
ถ้าถอดออกมาก็คือเอาตัวนี้ออกมาเราอาจจะเปลี่ยนยกตูดใหม่
อืม
ยกตูดใหม่บางเทื่อก็เอามาใช้ได้
ครับ
ต้องเอาไปส่องกับไฟเรา
รูปแล้วเป็นกับ ตูดโทรศัพท์
ครับผม
พี่น้องครับ นี่คือตูดโทรศัพท์ ถ้าผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับการชาร์จหรือขึ้นเตือนเกี่ยวกับเรื่องของหยดน้ำมีความชื้นในตูด
แม่นครับ ครับ
หรือเสียบเข้าไปแล้วดังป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 งครับ
ครับ
กะ หนึ่งเฮาเช็คเบิ่งช่องของ USB กันว่ามีหยังไปคาไปค้างบ่เครื่องเฮามีไอน้ำมีหยังเข้าไปบ่
ครับ
อาจจะทำความสะอาดให้มันดีกว่าเก่าโดยการใช้แปรงหรือว่าใส่พวกน้ำยาพวกนี้ครับแอลกอฮอล์
อา
70% ก็ได้
ครับ
เฮาก็แค่จุ่มๆให้มันติดปลายแปรงครับนิดนึง
ครับ
เวลาเราทำความสะอาดเฮาก็ เอาแปรงอะ เซาะเข้าไปในร่องนะครับร่องตูดชาร์จอันนี้คือตูดชาร์จนะ
อืม
เฮาคอยขัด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 ครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่จุ่มเอาจนเปียกเด้ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะเลอะเข้าไปทางใน ครับเลอะเข้าไปทางในมันอาจจะไปกัดกร่อนวงจรอย่างพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
บางคน คอมเมนต์มาถามหลายๆว่าเอาอย่างอื่นได้ไหมน้ำยาล้างเล็บได้ไหม ได้แต่ว่านิดเดียวพอ เอาบางคนว่ามีแอลกอฮอล์เจลล้างมือได้บ่ บ่แนะนำครับเพราะว่ามันเหนียว
อืม
มันสิสร้างฝุ่นหลายกว่าเก่า แนะนำให้เอาแปรงเบาๆหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่อยๆแหลมๆค่อยๆแคะออกถ้ามีฝุ่นมีหยังแต่ว่าแปรงเนี่ยมันขนมันอ่อน มันจะซอยเข้าไปปัดทำความสะอาดได้ดีที่สุด กะโอเคครับผม
ครับคลิปนี้ก็
ถ้าเป็นผู้ใดเจอปัญหาลักษณะแบบนี้
ชาร์จฟาสชาร์จบ่เข้า
ฟาสชาร์จบ่เข้าลองทำความสะอาดตูดชาร์จเบิ่งก่อนครับผม
ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮาค่อยจั่งเปลี่ยนตูดใหม่
แม่นครับ ที่จริงตูดพวกนี้ราคาก็ประมาณถ้าเป็นของเทียบเนาะของเทียบประมาณ100กว่าบาทครับ
อืม
แต่ว่าเราต้องเบิ่ง นิดนึงมีทริคนิดนึง เวลาไปซื้อนี่ในเมนบอร์ดมันจะมีเวอร์ชัน ตูดเหมือนกันก็จริงแต่ว่าถ้าเวอร์ชันบ่ตรงมันจะชาร์จไม่เข้าเลย ครับนี่ อันนี้คือถ้าผู้ใดซื้อมาเปลี่ยนเองเพราะว่าอันนี้ประสบการณ์ไปลองมาแล้ว คือตูดชาร์จเวอร์ชันบ่ตรงชาร์จบ่เข้าเฉยเลยครับผม
อืม อืมเราต้องเบิ่ง
โอเค
serial number ก่อน
เบิ่งมันจะมีรุ่นครับอย่างอันนี้จะเป็น เดี๋ยว นี่ครับมันจะมีรหัสหม่องนี้อ้ายเซียงแต่ว่ากล่องก็ที่ซูมบ่เห็นเนาะ
อืม บ่เห็นบ่เห็นครับ
ครับนี่มันจะมีเวอร์ชันครับเป็นเวอร์ชัน เป็นเวอร์ชันของเขาอยู่ตูดชาร์จน้อยๆนี่
อืมครับ
ครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
ครับผมโอเคครับ
ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกมีโอกาส มาจอยกัน
ครับ
ครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิป ม่วนๆอันนี้ก็คือลองไมค์มื้อนี้ลองไมค์เพิ่นว่า
ครับลอง
อ้ายลองไมค์ผมแน่เพิ่นว่า DJI ซื้อมาใหม่ๆเลยลองไมค์แน่เพิ่นว่าก็เลยถือโอกาสลองไมค์เสียงเจ้ารอดีเพิ่นว่าเฮ้ยอย่ามันย่องกันได้เดียวนี่
ครับ เออแม่นแม่นแม่น โอเค
โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมช่องอ้ายเซียงครับคันมักช่องอ้ายเซียงเบิ่นกดไลค์กดแชร์หลายๆพี่น้องเดี๋ยวเราพาไปม่วนไปซืน
สวัสดีครับ ขอบพระคุณ
ที่จริงเรารอได้เสียงก็คือพระเอกหมอลำนี่
เออ
ไอ้ไม้ไทยได้นี่ฉายาเรา เสียงรอคืออย่างนี้โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ